ตะลุยสวนเกษตรน้องนิดสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาชมสวนของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้อยากให้ทุกคนมาดูว่าพวกเรานะคะทำอะไรบ้างนะคะ ทุกเช้าเราก็จะมีงานประจำของเรานะคะ ส่วนเช้านี้จะพาทุกคนมาชมสวนถั่วของเรานะคะ ถั่วแปลงนี้นะคะเป็นถั่วรุ่นเป็นเป็นถั่วแปลงใหม่ของเรามีทั้งหมดสี่ร่องนะคะ ที่เขาที่เราเคยทำคลิปไว้ตั้งแต่ต้นต้นคลิปนะคะ เราเคยลงไว้ใน YouTube แล้วเนาะ ตอนนี้ผลผลิตก็เริ่มมาแล้วค่ะ ดอกผลลูกอะไรก็เริ่มมานะคะ อยากให้ทุกคนเห็นกันนะคะว่า ถั่วแปลงนี้ของเราจะงามไหม แล้วก็ลูก โอ้วันนี้นะคะ คุณแม่เก็บออกไปแล้ว อยากให้ทุกคนเห็นว่าลูกเขาจะใหญ่มากสวยมากนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนมาดูกันค่ะ ทั้งดอกและก็ลูกเริ่มมาแล้วค่ะ ดอกสวยๆนะคะ ดอกสวยๆมาแล้ว แล้วก็ลูกสวยๆมาแล้วเนาะ ค่ะ เริ่มมีดอกมีลูกมาให้เห็นแล้วค่ะ นี้วันที่สองนะคะ ที่ได้เก็บเมื่อวานนี้ก็เก็บไปนิดนึง ยังไม่เยอะนะคะ แต่วันนี้ได้เยอะกว่าเดิมมากเลยค่ะ ดูนะคะ ขนาดของเขานะคะ ทั้งใหญ่ ยาวนะคะ ลูกยาว ลูกสวยค่ะ แบบนี้เลย เดี๋ยวจะพาไปดูที่คุณแม่เก็บออกไปนะคะ แปลงนี้เราไม่ได้ใช้ตาข่ายนะคะ เราใช้เป็นค้างไม้ไผ่เลย เพราะว่าเราใช้ค้างเดิมค่ะ ทั้งดอกทั้งลูกก็เริ่มมาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ดูค่ะคุณแม่เก็บมาแล้วนะคะ อันนี้แปลงใหม่เลยนะคะ ออกใหม่ๆลูกยาวมาก โหสุดยอดเลยค่ะ ดูดูความยาวของเขานะคะ
ความยาวแต่ละลูกอย่างนี้แหละ สวยมาก
ยาวมากเลยค่ะ อันนี้แปลงใหม่มีสี่ร่องเองนะคะ
ยาวมาก
อันนี้เพิ่งได้เก็บนะคะ เริ่มได้เก็บเริ่มมาแล้ว
เพิ่งเก็บสองวันนี้ค่ะ มีแต่ลูกสวยๆ
ยาวมากค่ะ ว้าว อยากให้ได้แบบนี้ทุกวันเลยเนี่ย สี่ร่องนี้นี่เองค่ะ ร่องวันนี้นะคะ ได้ทั้งหมดเท่านี้ เริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มได้เก็บแล้ว สวยๆนะคะ ลูกใหญ่แล้วก็ลูกยาวทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ เก็บมาไว้ที่แพ็คของก่อนเนาะ เดี๋ยวจะได้แพ็คของส่งลูกค้ากันจ้า ขอฝากผลผลิตและก็ผลงานของเราไว้ด้วยนะคะ